สวัสดีครับ Fan United News ครับมาอัปเดตข่าวสารปีศาจแดงกับผมเปเรมี่ครับทางช่อง YouTube Fantasy 800 นะครับคืนนี้ครับ2ทุ่มตรงขุนพลยูไนเต็ดครับจะลงสนามนัดที่ 9 ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นช่วง 3 นัดที่เตะกันถี่ยิบในช่วงเวลาห่างกันแค่ 6 วันนะครับปีศาจแดงเนี่ยฤดูกาลนี้ยังเสมอใครไม่เป็นนะครับ8นัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะ 5 แล้วก็แพ้ 3 นะครับแล้วก็ถ้าดูภาพรวม 10 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็ชนะได้ 8 แล้วก็แพ้ 2 ต่อเรอัลโซเซดาดแล้วก็แมนซิตี้เท่านั้นเองนี่ก็เป็นเกมที่เอริค เทน ฮากจำเป็นต้องเน้นครับเพื่อเก็บชัยชนะและรักษาตำแหน่งอันดับ 5 ได้เป็นอย่างน้อยนะครับโมเมนตัมถือว่ามาดีเก็บชัยชนะได้ในเกมยุโรปเหนือโอโมเนียนิโคเชียในเกมที่ต้องบอกว่าเกมรุกฝืดจบสกอร์กันไม่เด็ดขาดเฉียบคมซึ่งนั่นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยจะนำมาต่อกรกับปีศาจแดงนะครับตอนนี้สาลิกาดงอยู่อันดับ 6 นะครับพวกเขามี 14 แต้มจาก 9 นัดก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากและกำลังลงตัวครับ 2 นัดหลังสุดเนี่ยชนะคู่แข่งมาเยอะเลยครับมียิงฟูแล่ม 4-1 และชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 5-1 ขวัญกำลังใจไม่ต้องพูดถึงครับทีมของเอ็ดดี้ฮาวกำลัง มั่นใจแล้วก็เต็มไปด้วยความฮึกเหิมและสิ่งที่ได้เปรียบยูไนเต็ดก็คือเรื่องของสภาพร่างกายที่สดกว่าเยอะนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าออปชั่นในการเลือกใช้นักเตะเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดแล้วสถานการณ์ที่มันบีบโดยเฉพาะเกมยุโรปเนี่ยมันต้องชนะมันก็ไม่มีทางเลือกครับเทนฮากก็ต้องส่งพวกบรรดาแกนหลักลงสนามก็พักได้แค่บางจุดเท่านั้นซึ่งความพร้อมในเกมนี้เนี่ยก็มีข่าวดีในเรื่องของเกมรุกครับอองโตนี่มาร์ซิยาลน่าจะฟิตทันกลับมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับกุนซือชาวดัตช์ว่าจะจัดแนวรุกอย่างไรคริสเตียโนโรนัลโดลงมาเต็มแมตช์ละกับนักเตะอายุ 37 ปีเนี่ยจะขยโยกตัวจริงต่อไปไหวไหมหรือจะให้มาคัส รัชฟอร์ดมาเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วคุณก็ส่งเจดอนซันโชลงมาเป็นปีกซ้ายแล้วปีกขวาเป็นอันโตนี่แดนกลางเนี่ยเปลี่ยนเหมือนไฟบังคับเลยนะครับเพราะว่าสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองครบ 5 ครั้งนะครับก็ไม่สามารถลงสนามได้เข้ากับว่ากาเซมิโร่ก็จะปักหลักเป็นตัวรับต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในตำแหน่งของเฟร็ดเนี่ยก็ต้องหลีกทางให้คริสเตียนเอริกเซนอัตโนมัตินะครับทุกคนเข้าใจกันได้เช่นเดียวกับเพย์เมเกอร์บูโน่ แฟร์นันก็ยังต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเช่นเดียวกับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังไม่พร้อมครับแล้วก็เต็มที่จะกลับมาฝึกซ้อมได้ในช่วงสัปดาห์หน้าไปแล้วนะครับเซนเตอร์แบ็กน่าสนใจครับลิซันโดมาร์ติเนสคือตัวหลักแต่ partner ของเขาเนี่ยจะเป็นวิกตอร์ลินเลิฟเหมือนเดิมหรือว่าจะให้ ราฟาเอล วารานมาลงประจำการอีกครั้งหลังจากได้ลงสำรองช่วงท้ายเกมที่กูซันพาร์คครับแบ็กซ้ายเนี่ยลุคชอกลับมาเป็นตัวจริงแบ็กขวายังเป็นสัมปทานต่อเนื่องผูกขาดของดีโก้ดาโลเช่นเดียวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูดาบิดเดเคอาร์นะครับฤดูกาลที่แล้วถ้าจำกันได้เกมที่ถล่มนิวคาสเซิล 4-1 นั่นคือคัมแบ็กของคริสเตียโนโรนัลโดที่เลิศหรูและช่วงหลังเนี่ย3นัดหลังสุดที่นิวคาสเซิลมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เอาตัวไม่รอดครับแพ้ขาดกลับไปนัดนี้ถึงสถานการณ์ของนิวคาสเซิลจะดีขึ้นและน่าจะสร้างความอึดอัดให้ปีศาจแดงได้เยอะนะครับแต่แฟนผีก็หวังว่าบทสรุปมันจะลงเอยแบบ happy ending เหมือนเดิมครับ